รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โรงแรม เดอะริเวอรี บายกะตะธานี โรงแรมคู่บ้านคู่เมือง ความภาคภูมิใจของชาวเชียงราย
กะตะกรุ๊ปรีสอร์ทบิยอนรีสอร์ทบายกะตะกรุ๊ป
บริษัทโอเชียนมีเดียจำกัด ผู้นำตลาดถือลิขสิทธิ์เพลงบรรเลง สื่อธรรมะและวัฒนธรรม
ต้นยาซอยเก้า มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม เวนลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ เสาร์นี้รายการวัฒนธรรมสร้างชาติ จะพาท่านผู้ชมเดินทางไกลไปส่องโลกวัฒนธรรม มรดกทางภูมิปัญญา การทอผ้าซิ่นตีนจก ชุมชนบ้านท้องฝาย ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในต้นทุนชุมชนบ้านท้องฝายที่ทรงคุณค่า และวันนี้มากด้วยมูลค่า แม้แต่จะไกลจากเมืองหลวงมากมายเพียงใดก็ตาม แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าพอมาถึงที่นี่ ความรู้สึกมีความสุข ความเหน็ดเหนื่อยหายครับ ด้วยอากาศ
ค่ะ
ด้วยบรรยากาศ ด้วยผู้คนทำให้เราตัดสินใจไม่ผิด
ค่ะ
ที่จะพาท่านมาที่นี่มาเปิดชุมชน มาพบมาเห็นสิ่งที่มีคุณค่า และวันนี้ที่เราจะมาเจาะรายละเอียดคือผ้าฝ้ายตีนจก และท่านผู้ชมครับ เราเลือกที่จะมาเปิดรายการที่ศาสนสถาน
ที่นี่เลยค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์กลางหรือศูนย์กลางของการสร้างคุณค่าในวิถีชีวิตคือศาสนสถาน และนี่คือวัดที่บ่งบอกถึงความเชื่อความศรัทธา บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา บ่งบอกถึงวัฒนธรรม ไม่ว่าเป็นศิลปะต่างๆท่านจะเห็นนะครับ นี่คือสถาปัตยกรรม
ค่ะ
ล้านนา และเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับรายการ และสำหรับท่านผู้ชมครับ เราจึงเลือกเปิดรายการที่นี่ ต่อจากนี้นะครับ ท่านผู้ชมตามเราไป ชุมชนบ้านท้องฝาย อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในชุมชนบนดินแดนล้านนา ที่มั่งคั่งไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม ศิลปะประเพณี วิถีชีวิต และทรัพยากรธรรมชาติ ผลพวงของการดูแล สืบสานส่งเสริมและสร้างสรรค์ มรดกทางหัตถกรรม การทอผ้าซิ่นตีนจก บนดินแดนล้านนา ไม่เพียงทำให้ชุมชนบ้านท้องฝาย อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเอ็ด และได้รับรางวัลพระราชทานหมู่บ้านดีเด่น ประเภทอนุรักษ์ชุมชนพื้นถิ่นดีเด่นจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศาลาดุสิตดาลัยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เท่านั้น หากยังช่วยสร้างชื่อเสียง และสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าชุมชนบ้านท้องฝายเป็นใครมาจากไหน จุดเริ่มต้นของชุมชนมีความเป็นมาอย่างไรขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อที่ยังคงสืบสานจนถึงทุกวันนี้มีอะไรบ้างมรดกทางวัฒนธรรมหรือต้นทุนทางภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษส่งต่อให้กับลูกหลานในชุมชนบ้านท้องฝายคืออะไรอะไรคือจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของผ้าซิ่นตีนจกบ้านท้องฝายติดตามรายการวัฒนธรรมสร้างชาติไปชวนคุยชวนคิดกับคุณพรชัยกันนิกาประธานศูนย์หัตถกรรมบ้านท้องฝาย ตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่และสตรีเมืองแจ่มพร้อมกันเลยครับ
เอ้ย ชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจ คำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
วัฒนธรรมสร้างชาติบายสิงห์ชัยทุ่งทองนำเสนอแนวคิดหนึ่งของการพัฒนาโดยเราใช้สิ่งที่มีอยู่เดิมคือวัฒนธรรมความหมายของมันส่วนตัวของผมนั้นวัฒนธรรมคือศิลปะประเพณีวิถีชีวิตสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่การแสดงคือเรื่องราวให้เล่าขานตำนานให้พูดถึง ที่สั่งสมกันมาเป็นพันปีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของชุมชน
รักสายน้ำสแกกรังมากไหมฉีดเข้าเส้นเลือดเลยมั้งครับ
คนในเมืองก็คิดแบบคนในเมือง คนในป่าก็คิดแบบคนในป่า เราจะเอาความคิดคนในเมือง หรือความคิดคนในป่าเป็นหลัก วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขแบบผสมผสานกันได้ไหม
สร้างสิ่งที่มีคุณค่าเดิมให้มีมูลค่าจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติครับ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวนลอย Four Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เรามาจากเชียงแสนครับเพราะว่ามีผ้าเก่ามีอะไรที่ยืนยันว่าเป็นมรดก เชียงแสนแล้วก็ลายลายผ้า ลาย จกเนี่ยส่วนมากก็จะยก ลายมีลายเชียงแสนลายตามชื่อยังมีอยู่แล้วก็ เราเนี่ย ก็จะเป็นไทยยวนครับซึ่งการจกการทอผ้าแบบนี้ เป็นไทยยวนที่อยู่หลายๆพื้นที่อย่างที่บอกราชบุรี สุโขทัยแพร่จอมทองฮอดอะไรมีหลายๆที่แต่ภาษาพูดคล้ายๆกัน แล้วก็ลายผ้าก็คล้ายกันแล้วก็ในหมู่บ้านเรานี่ก็จะมีถ้านายอำเภอแม่แจ่มเนี่ยจะมีรั้ว มีม้ง กะเหรี่ยง แล้วก็คนเนี้ยคือถ้าคนแบบแบบผมเนี่ยนะ ถ้าเป็นคนแม่แจ่มเขาเรียกคนไต ครับคนไตซึ่งก็ไปก็คล้องกับไตยวนนะครับคนไตคือคนคนพื้นเมืองที่อู้พูดภาษาท้องถิ่นเนี่ยนะ ซึ่งมีภาษาเขียนภาษาพูด ก็เป็นของล้านนาเป็นพวกนี้เขาเรียกคนเมืองคนไต ก็คือจะไปสอดคล้องเป็นเป็นเป็นไทยยวนนะครับ ศูนย์ที่นี่ครับมันอยู่ประมาณช่วงปีสี่ สี่หนึ่ง สี่ สี่สองนะครับที่ที่มีศูนย์นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มทอผ้าเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่พศสองพันห้า ร้อยสิบกว่าๆเนี่ยครับที่ตอนผมเด็กๆนะครับตรงนี้เขาจะเริ่มมีกลุ่มไอ้กลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านอะไรนะครับ ก็ตัวนี้เนาะเมื่อก่อน ผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยถ้าเทียบถ้าพูดพูดถึงมุมกว้างๆของอำเภอแม่แจ่มมันก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำนะครับเมื่อก่อนนึงถนนหนทางยากมากที่จะไปสู่ตลาดนะครับ การตลาดเราก็ไม่มีไม่รู้ที่จะขายที่ไหนทำมา ตามที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่เล่าสืบกันมาก็คือหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ทำบ้างไม่ทำบ้างอยากจะทำก็ทำไม่อยากจะทำก็ไม่ทำเกือบจะสูญหายไปละหนึ่งเอาไปแลกข้าวบ้าง แลกข้าวมากินในครัวเรือนทำแล้วไปขายผืนละ สี่สิบห้าสิบบาท ซึ่งมันเทียบกับ ความยากมัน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 ยากมากที่จะทำซึ่งมันก็เป็นราคาในในในสมัยก่อนเนาะตั้งสี่ห้าหกสิบปีนั่นแหละ
ก็แม่หญิงเมืองแจ่มต้องขยันคือว่า มันความจนเนาะความจนความยากลำบากเนี่ยค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เนี่ยไห่เนี่ยสวนปลูกผักปลูกไม้เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดอะไรอย่างอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ย แล้วก็พ่อแม่จะบอกให้นักลูกหลานเนี่ยไป ไปเรียนหนังสือเพราะว่ามันมีค่าตังส่ง โตมาก็เอาไปปลูกนาสอนดำนาสอนโจกผ้าซิ่นตีนจกเหมือนกับว่ามันอยู่ในครอบครัวยากจน เจาะกินหาเจ้ากินข้ามเนี่ยเจ้า
แต่ตอนหลังมาเนี่ยครับก็จะมีทางอำเภอเนาะที่เขาเห็นความสำคัญมุมมอง อของการสนับสนุนในอยากสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องอาชีพเสริมแล้วก็ร่วมกับ ทาง หน่วยงานและชาวบ้านปีห้าสองห้าสามนะครับห้าสาม ห้าสาม ห้าสี่ก็ก็ฟื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาใหม่ตัวและก็ผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ส่วนมากก็จะมีอย่างน้อยจะมีสักผืนสองผืน บางบางคนตอนนี้มีมีเยอะมากบางคนนะครับ คุณแม่ครับคุณแม่ศรีซึ่งเป็นคุณแม่ของผมเองตอนนี้ก็ได้รับรางวัลครูช่างของศิลปหัตถกรรมไทยนะครับของแม่อินศรีแล้วก็คนคนคนใส่แว่นคนกลางก็พี่ยอดครับเจ้าของร้านเพนแรงเมืองแจ่มครับก็ทอผ้าด้วยแล้วก็ขายผ้าด้วยครับซึ่งการของครอบครัวครับซึ่ง
ค่ะ คนกลาง อ๋อ การของครอบครัว
ก็เป็น เนี่ยครับเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องผ้าตีนจก ของของฝ่ายของแม่แจ่มนะครับซึ่งได้ทำกิจการก็ช่วยเหลือครอบครัวเราได้อย่างสบายครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัวครับ
ของที่ของครอบครัว
และขณะนี้กำลังพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยว สำหรับ ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เป็นท่องเที่ยวชุมชน ท่านผู้ชมครับ เวลามาเที่ยวชุมชนนะท่านผู้ชม อย่างที่บอกว่าเป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนสวัสดีครับพี่นี่ของทั้งทั้งในในบ้านเหรอ
เจ้าของสวนเจ้า
ของสวน
เจ้า
พวกนี้ไม่มีสารพิษนะ
บ่มีเจ้าบ่ได้ใส่เลยเจ้า
ท่านผู้ชมท่านชูนะครับแล้วว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เนี่ยก็จะมีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วทางภาคเหนือเนี่ยเราจะมีตุงนะครับก็มีการดัดแปลงให้เห็น ถึงสวยงามที่เราน่าชื่นชมนะครับ นี่เป็นเพียงชุมชนในชนบทนะท่านผู้ชม ที่นี่คือศูนย์ ผ้าทอนะครับซึ่งเป็นศูนย์สำคัญปรากฏอยู่ที่ด้านหน้าผมคือโมเดลก็ได้จำลองนะครับลักษณะของสถาปัตยกรรมล้านนาซึ่งเป็นอาคารส่วนใหญ่เป็นโบสถ์วิหารเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาซึ่งมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัว ทำได้อย่างสวยงาม ที่นี่มีไว้โชว์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววิถีชุมชนที่นี่นะครับมาชิมมาช็อป
คือลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์ก็คือของแม่แจ่มเนี่ยก่อนเขาได้ทำเรื่องเนาะขึ้นทะเบียน จี ไอ นะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเขาทำอยู่สิบหกลายซึ่งเหมือนระบุว่า ลายหนึ่ง สอง สามถึงสิบหกเนี่ย ก็คือเป็นลายของแม่แจ่มเท่านั้นซึ่ง มันก็ไม่มีที่อื่นถ้าจะซื้อลายเนี่ยลายที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย ถ้าจะเป็นจริงๆมันก็จะเป็นของแม่แจ่มครับเหมือนกับลิขสิทธิ์เนาะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าอันนี้คือของอำเภอแม่แจ่มถ้าลายนี้แต่จริงๆแล้วลายมันมีเยอะมากเป็นร้อยๆลายแต่ที่เขาจดอยู่สิบหกลายนะครับจดอยู่แค่สิบหกลาย
เมื่อก่อนเนี่ยแม่ทำแล้วก็ เจ้าก็เฮียนมาจากแม่แล้วก็เจ้าก็สอนลูกแฮม <laughs> เจ้าพอลูกเจ้าตอนที่บ่ได้ทำงานตอนที่ไปรับราชการก็ต่อผ้าเหมือนกันเจ้าอ๋อตอนที่เจ้าทำกะอายุสักสิบสองสิบสามเนี่ยเจ้า อ๋อก็ภูมิใจเจ้าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราบ่ได้ต่อผ้านี่เราก็จะต้องออกไปรับจ้างเงี้ยเจ้าคือเราทอผ้านี่เราก็จะทำให้เรามีรายได้ที่เอามาเจยใจในครอบครัวเนี่ยเจ้าแล้วก็ เราก็ไปทำอย่างอื่นพ่อเงี้ยเจ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงสังเงี้ยเจ้า มอกมอกพอใจเจ้าแต่มันบอกว่าได้จำนวนแต่ใดเงี้ยเจ้าพอพอแต่พอพอใจอยู่เจ้าพอได้ใจอยู่เจ้า
แม่อยู่ศูนย์นี่ก็เมินแล้วนะเจ้ามาได้สิบกว่าปีแล้วอันนักศึกษาอย่างเพิ่นมา แอวมาก็เพิ่นจะมาขอแม่เนี่ย สาธิตให้เพิ่นดูว่าปั่นไฟอย่างใด อีดไฟอย่างใดเอี้ยนะจ๊ะแม่ก็ทำให้เพิ่นดูอันนี้เฮียนมาจากแม่จ้ะ เพราะว่าเมื่อแม่เป็นเด็กนี่ อายุสิบสองสิบสามนี่แม่เพิ่นทำตลอด เจ้าถ้าว่างงานที่ห้อยเสร็จแล้วก็มานั่งทอผ้า ได้มาเล็กๆน้อยๆก็ เลี้ยงครอบครัวไป แต่ว่าผ้านี้ถ้าได้ศีลนึงก็ได้ สี่ปัน ห้าปันเอาตามลายมันเนาะถ้าลายยากเพิ่นก็ฮื้อแม่แปลงหน่อย ถ้าว่าลายง่ายเพิ่นก็ฮื้อถูกหน่อย ช่วงนี้มันขายบักคดีจ้ามันโควิด ขายผ้าบักขม่วน ก็ลดลดผ่อนผ่อนกันไปจ้ะ จะหูจักหูซื้อว่า ภูมิใจเจ้าที่ได้เป็นได้มาสอนเด็กๆที่นั่นจ้ะภูมิใจ ดีใจ <laughs>
ผ้าซิ่นตีนจกก็ขายดีเป็นเสื้อผ้าก็เป็นที่ที่นิยมของ ลูกค้าหลากหลายเจ้าคือมันนุ่งได้ทั้งวัยรุ่นบอกว่าวัยกลางคนวัยทำงานวัยเจ้าบ้านธรรมดาก็คือเหมือนเสื้อผ้าเฮามันก็นุ่งได้ผ้าซิ่นตีนจกก็คือนุ่งได้อะเจ้า แล้วเปิ้นที่แม่แจ่มหรือว่า เปิ้นก็สนับสนุนเฮ้อว่าแบบวันทำงานวันศุกร์เอะเฮ้อใส่ผ้าเมืองเอะอืมเปิ้นก็ซื้อไปนุ่ง หลากหลายเจ้าวัยทำงาน วัยรุ่นวัย นักเรียนวันศุกร์เปิ้นก็เฮ้อนุ่งผ้าซิ่นตีนจก โอ้ถึงถ้าเรามีเวลาเราทำลายโบราณเนี่ยถ้าเราเสร็จภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเจ้าเราทำขายเองเนี่ยมันก็แล้วแต่มันก็ประมาณสัก มันถึงได้หกเจ็ดพันเนี่ยมันถึงได้เข้า เจ้าถ้าทำลายประยุกต์เนี่ยมันก็ราคามันก็จะชอบลงมาหน่อยหนึ่งเนี่ยเจ้าเขาก็จะเพิ่มความเร็วอย่างประยุกต์ในเดือนหนึ่งถ้ามีเวลาก็สามผืนได้อยู่เนี่ยถ้าโบราณนี่ก็ได้อยู่หนึ่งผืน ถ้าเราขายก็อยู่ที่ สี่พันห้าพันเป็นหลักแล้วแต่ลายเจ้า ก็มีรายได้เข้า ครอบครัวทุกเดือน
เราทำไร่ทำนานี่มันจะได้เป็นปี ถ้าเราทออีเราเนี่ยอีมันจะได้ ถ้าเราเสร็จวันใดเราก็ได้แหละ แค่มัน ถ้าเราหมั่นเราขยันหน่อยหนึ่งมันก็ได้เวยหน่อยหนึ่ง
มาทำผ้ามันโหได้อาชีพเสริมมันมันดีหน่อยมันได้ดูแลครอบครัวเราได้ทำงานบ้านมันไหนจะ แม่มาอยู่นี่โหรู้สึกว่าดีกว่าเพราะว่า มันจะมีหมุนเวียนเพราะน้องเฮาจอยภูมิปัญญาของเฮาอ่ะ ไข่นี้ทำเองไอ้เนี่ยมันมีเวลาดูแลครอบครัวตัว น้องสาวไปทอแข่งได้รางวัลที่หนึ่งกับที่สามจะ มีหมอนมีหมวกมีทุกอย่างของชำร่วยก็มีจ้ะ
ชุมชนนี้อยู่ได้จริงครับ ค่า จี ดี พี อาจจะได้ไม่ไม่ได้มากมาย แต่สิ่งสำคัญมากกว่าเม็ดเงิน แน่นอนเขาต้องมีเม็ดเงินเพื่อการอยู่อาศัย แต่สิ่งสำคัญเขาได้อยู่ที่นี่ครับ จะเห็นนะครับที่นี่หลังจากเหนือหัวเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของเรา มาจุดประกาย มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับชุมชนแห่งนี้ ได้นำภูมิปัญญาการทอผ้าจก จะเห็นว่าร้านค้าชุมชนนะครับ ชาวบ้านมาเปิดขาย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนสอดรับกับวิถีท่องเที่ยววิถีชุมชนที่บริเวณอำเภอแม่แจ่ม
เอ้ย ชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจคำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม เอ้ย ชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจคำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
บุคคลสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังการเก็บบันทึกมรดกทางวัฒนธรรมของชาติมานานกว่า สี่สิบ ปี
ก็อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องเพลงไทยเดิมและศิลปวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นสมบัติของชาติอยู่แล้ว แล้วมาจัดเก็บให้เป็นระบบ ได้ทำช่อง YouTube เพื่อเผยแผ่งานศิลปวัฒนธรรมในชื่อช่องวัสยามเมโลดี้ครับ
ในหกช่องวัฒนธรรมไทยที่มีคุณค่าชอบแนวไหนก็ลองคลิกเข้าไปฟังไปดูกันนะครับ หากจะนับจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ภูมิปัญญาการทอผ้าซิ่นตีนจกชุมชนบ้านท้องฝายตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ที่กลุ่มหญิงแกร่งแห่งเมืองแม่แจ่ม ร่วมกันฟื้นฟูสืบสานและสร้างสรรค์วันนี้เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบหก ปีที่ผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มกลายเป็นศิลปะหัตถกรรมที่มีความงดงามสะท้อนอัตลักษณ์และจิตวิญญาณของสตรีเมืองแจ่ม ที่ได้หล่อเลี้ยงเกื้อหนุนครอบครัวหมู่บ้านชุมชนคนเมืองแจ่มมาอย่างยาวนานการพัฒนาจากต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิม ช่วยสร้างงานคืนความงามให้ผืนผ้าซิ่นคืนวิถีชีวิตให้กับชุมชนสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนบ้านท้องฝายตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างยั่งยืนจนปัจจุบัน
เจ้าถ้าได้มาแม่แจ่มก็มาแวะร้านนัทนรีผ้าทอด้วยนะเจ้า มีไอดีไลน์ก็ นัทนรีผ้าทอถ้าเป็น เฟซบุ๊กก็ ดารารัตนาเจ้า เบอร์เบอร์โทรนี่ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสองสามสามศูนย์เก้าห้าเจ้า
เอ่อขอเชิญชวนลูกค้านะเจ้าที่ เข้ามาในแม่แจ่มแล้วเนี่ยเจ้าขอเชิญที่ร้านเจ้าร้านเรือนแก้วผ้าทอเจ้า เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหกสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ้า
เจ้าถ้าใดก็ฝากเรียนเชิญลูกค้านะเจ้าที่เข้ามาดูมาชมก็ขอแวะมาแอวมาซื้อผ้าซิ่นตีนจกหรือว่าเสื้อผ้าของแม่แจ่มมาเจ้ามาแอวกันเยอะๆหลายๆเจ้า อยู่ที่บ้านตองฝายเจ้าบ้านตองฝายอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สาม ห้า ศูนย์ หก เก้า ไอ ดี ไลน์เจ้าหรือว่าเข้าไปในเพจผ้าซิ่นตีนจกศูนย์หัตถกรรมบ้านท้องฝายเจ้า มาแวะแอวแวะชมกันได้เจ้ามีช่างทอสาธิตหรือว่า หน่วยงานไหนหรือว่านักศึกษาที่ว่าอยากให้ มาดูมาชมกัน สาธิตหรือว่าอิดฝ้ายปั่นฝ้ายทอผ้าซิ่นตีนจก เชิญมาดูที่นี่หรือว่าเอามาแอวที่นี่ได้เจ้า
เจ้าอยากจะเจิญเปิ้นที่เปิ้นมาแอวอยากจะมาทางภาคเหนือเฮามาทางเชียงใหม่เขาเปิ้นแวะมาแอวมาอุดหนุนเจ้าอุดหนุนซื้อผ้าซื้อ ซื้อผ้าตีนจกซื้อเสื้อซื้อผ้าของที่ระลึกอยากจะ กลับไปนะ ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์เก้าสาม สองสองหก ศูนย์สี่สามสี่เจ้า
มรดกตรงนี้นะนะครับของเรื่องของผ้าทอของของแม่แจ่มหรือว่าของท้องฝายเนี่ยไม่ว่าจะมีด้วยเหตุผลเรื่องการเวลาหรือ สิ่ง ต่างๆเนาะเป็นเทคโนโลยีเป็นการเวลาเป็นอะไรที่มันจะมาเปลี่ยน มันอาจจะไม่เป็นชั่วนิดนิรันดร์ก็ได้อาจจะเป็นให้มันช้าลงมากที่สุดในการที่จะสูญหายไปเนาะช่วยการอนุรักษ์รักษาซึ่งมันเป็น รายได้เป็นอาชีพเป็นอะไรที่ส่งเสริมให้ให้เราซึ่ง มีชีวิตที่ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องรอใครเขาว่าเราทำเองได้
ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ เราจะเห็นที่นี่ จะเห็นคุณค่าถึงถนนสายวัฒนธรรมสายวิถีชีวิต สายของผู้คนและสิ่งที่นำเสนอภูมิปัญญาที่นี่วันนี้มีมูลค่า ผ้าซิ่นตีนจก ที่เมื่อก่อนนั้นเป็นเพียงอาภรณ์ใส่สำหรับอยู่กินกันปกติวันนี้ถูกการพัฒนาต่อยอดโดยคนรุ่นใหม่ มีการดีไซน์ออกแบบลายสีสันต่างๆยังนำเอาศิลปะแขนงต่างๆเติมเต็มให้ที่นี่มากมูลค่าขึ้นมาอีกนี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ ต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสวัสดีครับ